สวัสดีค่ะ เด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภาษีนะคะ เรื่องภาษีค่อนข้างที่เป็นเรื่องที่ยากนะคะอยากคุณครูอยากให้เด็กๆเข้าไปอ่านเนื้อหาในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าก่อนนะคะ แล้วก็มาฟังที่คุณครูอธิบายอีกหนึ่งรอบ ภาษีนะคะหมายถึงผู้ที่มีรายได้ มีหน้าที่ต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลนะคะ รัฐบาลนำเงินภาษีของเราไปทำอะไรนะคะ รัฐบาลนำเงินภาษีไปใช้ในการพัฒนาประเทศนะคะ เช่นไปสร้างโรงเรียน สร้างถนน สร้างสะพานลอย สวนสาธารณะนะคะ เป็นต้น เรื่องภาษีนะคะ เขาบอกว่าภาษีนั้นจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อม นักเรียนมาดูเรื่องภาษีทางตรงก่อน ภาษีทางตรงได้จากไหนนะคะ เป็นภาษีที่รัฐบาลเรียกเก็บจากผู้ที่มีรายได้เกินจากที่รัฐบาลกำหนดนะคะ อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ของเราที่มีเงินเดือนค่อนข้างที่จะสูง อาอาจจะต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลนะคะ เพราะว่ามีรายได้เกินจากที่รัฐบาลกำหนด ภาษีประเภทนี้เรียกว่าภาษีรายได้บุคคลธรรมดานะคะ ส่วนภาษีจากการเก็บจากผู้ที่ทำธุรกิจนะคะ อย่างเช่นผู้ที่ทำธุรกิจได้ผลกำไรนะคะ จะต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาลเช่นเดียวกัน ภาษีประเภทนี้เราเรียกว่าภาษีรายได้นิติบุคคลนะคะ เรียกเก็บจากผู้ที่มีธุรกิจนะ มีผลกำไร ประเภทที่สองคือภาษีทางอ้อม ภาษีทางอ้อมก็คือเป็นภาษีที่รัฐบาลเรียกเก็บจากผู้ที่ซื้อเครื่องอุปโภคบริโภค หรือยกตัวอย่างอย่างเช่นนักเรียนซื้อสินค้า ในสินค้าชิ้นนั้นที่นักเรียนซื้อนะคะ จะเสียภาษีอยู่แล้วนะคะ โดยที่นักเรียนไม่รู้ ยกตัวอย่างดินสอห้าบาทนะคะ เขาจะไม่ได้มาอธิบายให้ฟังว่าดินสอสามบาท เสียภาษีสองบาท รวมเป็นห้าบาทนะคะ ไม่ใช่ แต่ภาษีที่เราเสียไปที่เรียกว่าภาษีทางอ้อมนี้นะคะ เขาจะระบุมาในสินค้าเลยนะคะ ว่าสินค้าดินสอชิ้นนี้จะต้องห้าบาทนะคะ โดยรวมค่าภาษีไปแล้ว และภาษีอีกหนึ่งอย่างคือภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่มนี้จะเรียกเก็บจากผู้ที่ ซื้อเหล้าเบียร์บุหรี่นะคะ เป็นสินค้าฟุ่มเฟือย เป็นสินอย่างเช่นบุหรี่หนึ่งซองเนี่ย ก็ราคาเกือบหนึ่งร้อยบาท ราคาแพงเพราะว่าจะเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ สำหรับเหล้าเบียร์บุหรี่พวกนี้นะคะ ต่อมานักเรียนเปิดไปดูเรื่องสินค้าและบริการที่รัฐบาลจัดให้แก่ประชาชน รัฐบาลจัดสินค้าและบริการให้แก่ประชาชนอย่างเช่น สินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำประปานะคะ หรือรัฐบาลอาจจะมีส่วนช่วยในการลดราคาสินค้าขึ้น ให้นักเรียนมองหาว่าสัญลักษณ์ธงสีฟ้านะคะ นั้นหมายถึงเป็นสัญลักษณ์ของสินค้าที่มีราคาถูกกว่าปกตินะคะ รัฐบาลจัดให้แก่ประชาชน เห็นไหมคะ เงินภาษีที่รัฐบาลนำไปไปใช้นะคะ ไปใช้สร้างถนน ไปใช้สร้างสวนสาธารณะ สร้างโรงเรียนรัฐบาล สร้างโรงพยาบาลนะคะ ต้องเป็นของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ คำว่าเป็นของรัฐบาลนั้นหมายถึงว่า อ่า หมายถึงว่าไม่มีเจ้าของนะคะ ทุกๆคนสามารถเข้าไปใช้งานหรือเข้าไปใช้ได้นะคะ โดยที่ไม่มีเจ้าของเป็นคนใดคนหนึ่งนะคะ ส่วนนักเรียนมาดูกิจกรรม กิจกรรมอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ขอให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูกลงในหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ โรงพยาบาลเป็นสิ่งที่รัฐบาลจัดให้แก่ประชาชนก็ติ๊กถูกนะคะ บ้านเรือน บ้านเรือนไม่ใช่ เพราะว่าบ้านเรือนมีเจ้าของนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ สาธารณูปโภค ไฟฟ้าน้ำประปา เป็นสิ่งที่รัฐบาลจัดให้นะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่ก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันมีเจ้าของใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปให้นักเรียนไปทำหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูกและผิดนะคะ หน้าข้อความที่พูดผิดหรือพูดถูกนะคะ ส่วนหน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ให้นักเรียนวาดภาพนะคะ และตอบคำถาม ไม่ว่าจะเป็นภาพโรงเรียนรัฐบาล หรือโรงพยาบาล สวนสาธารณะ หรือถนน หรือสะพานลอยนะคะ เป็นสิ่งที่รัฐบาลจัดให้แก่ประชาชน ค่ะ วันนี้วิชาสังคม นักเรียนชั้นป สาม เอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ